มีปัญหาคือหายใจไม่อิ่มบ่อยๆก็คือหายใจไม่ปกติคือมันไม่สดอะ <S <S <grille> <S คุณภาพชีวิตมันก็ไม่ดีอะไปไหนมาไหน,ไหน,ไหนมันก็กังวลที่ไปกินเลี้ยงเนี่ยเกิดอาการอีกมันไม่สนุกแล้วชีวิตส่วนใหญ่คือตอนเชา้าไปเดินเล่นพอสักพักเดินเอ้ยเริ่มหายใจไม่ค่อยอิ่มแล้วทำไงก็ได้ให้อาการนี้มันดีขึ้นก็ลองตัวนี้แล <S <S หละเคยได้ยินเหมือนกันตัวยูคอเนี่ยเคยได้ยินชื่อคิดว่าเออมันน่าจะช่วยเราได้บ้างเรา เรา่องนอนหลับอย่างที่เรามีปนะัญหากินเม็ดแรกอะก็น,นอนหลับพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมันมีสเลดสีเข้มขออกมามันต้องมีอะไรพิเศษมาถึงได้ขับสิ่งของเสียเราก็เลยมั่นใจขึ้นกินไปกินไปกินไปมันก็เหมือนลืมไปเลยว่าเราหายใจไม่อิ่มด้วยนคะ่ะมันเป็นความรู้สึกของผมเองนะฝากจะให้ใครไปทานเนะี่ยมันคงฝากไม่ได้ผมเอาตัวผมเองเนี่ยเป็นเกณฑ์ผมทานแล้วมันรู้สึกดีขึ้นมันรู้สึกดีขึ้น สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบลอนแบงค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอพนมทวนค่ะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะและวันนี้นะคะถ้าใครมีอาการเหล่านี้นะคะหายใจไม่เต็มอิม่มหายใจติดขดัดหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะสัมภาษณ์จากลูกค้าที่มีอาการนี้จริงๆแล้วเมื่อทานตัวบลอ,อนโยคอนะคะอาการก็ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่า ก่อนหน้านี้นะคะอาการนะคะหนักอย่างไรบ้างคะและเมื่อทานตัวบาลานยุคอไปกี่กระปุกนะคะอาการถึงดีขึ้นค่ะสวัสดีค่ะช่วยแนะนําตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะชื่อนายวิโรจน์วิเศษสิงห์นี่ครับอายุ58ปีไีป68แปดจะหนุ่มอีกหน่อยโอ้แต่ก็ท่านบอก58ก็เชื่อนะห้ปดปีเขายังดูแข็งแรงกระปีกระป๋ออยู่เลยนะคะให้นุชิวเรียกว่าอะไรดีคะท่านผอท่านผอนะคะเพราะว่าอดีตก็คือเป็นท่านผอโรงเรียนผอค่ะ อยากทราบว่าก่อนมาเจอตัวบรานยุคอมีปัญหาอะไรคะมีปัญหาคือหายใจไม่อิ่มบ่อยๆก็คือหายใจไม่ปกติคือมันไม่สุดอ่ะ,ะมันก็ทําให้คุณภาพชีวิตมันก็ไม่ดีอะ,ะไ,ไหนๆมาไหนมันก็กังวล<ะ>อยากกลับบ้านอะไรประมาณนั้นเป็นมานานยังคะการหายใจไม่อิ่มก็เป็นมาเรื่อยๆแหละไม่ต้องนับว่ากี่ปี เพราะว่าเราเป็นโรคคอผือนนะตั้งแต่เด็กเราก็มาช่วงพอโตขึ้นมาเล่นกีฬาก็หายไปเลยเป็นหนุ่มเป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไรจนกระทั่งมายุมากขึ้นหเหมือนกับเราออกกําลังกายบ้างแต่มันน้อยหรือเปล่าบางทีเราก็ไม่ได้ออกเลยแล้รออก,ม,ออกมันก็กลับมาอีกเนะาะหายใจไม่อิน่ะไปหาหมอหมอก็ให้ยาพ่นสําหรับห,หอบกันหอบแต่ก็ไม่เคยหอบจริงจังสักทีก็เพียงแต่ว่า หายใจไม่อิ่มมันเป็นอยู่ค่ะพออเคยถามคุณหมอไหมคะว่าจะทํายังไงให้อาการนี้มันหายไปได้ไหมคะเคยค่ะคุณหมอบอกว่าถ้าร่างกายเราแข็งแรงอะไรมันก็จะหายไปเองอะไรเงี้ยเขาก็บอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะเพราะว่าช่วงที่เรายังแข็งแรงอยู่มันก็ไม่มีอาการนี้จริงค่ะและอาการนี้มันจะเกิดขึ้นตอนตอนไหนบ้างคะพอมันไม่แน่นะแต่ที่ส่วนใหญ่คือตอนเช้าที่ตื่นมาแล้วช่วงหม่ๆที่ตื่นมาไม่เละลรวก็ไปเดินเล่นเดินขันไกลอันตัดกิ่งไม้ที่มัน บ้านมันจะเป็นสวนเนี่ยเนาะพอสักพักเดินเอ้ยเริ่มหายใจไม่ค่อยอิ่มละแล้วก็มากินกาแฟมันก็เป็นแต่เป็นสักพักพออาบน้าอาบท่าเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะเนาะบางทีก็ไปไปไหนตอนไหนบางทีไปกินเลี้ยงเนี่ยเกิดอาการอีกมันไม่สนุกแล้วชีวิตแล้ก็ต้งมาเจอก็เรื่อยเรื่อยเราก็หาอะไรที่มันทําไงก็ได้ให้อาการนี้มันดีขึ้นก็ลองตัวนี้แหละ งั้นถามออหน่อยว่าตอนที่ยังมีอาการอยู่อะแล้วยังไม่เจอยูคอตอนนั้นสภาพจิตใจเราเป็นไงบ้างสภาพจิตใจถ้าตอนไม่เป็นก็ไม่มีปัญหาอืมมันมีปัญหาตอนเป็นนี่แหละมันอึดอัดมันไม่สบายมันไม่โล่งอะพวกง่ายอย่างที่ที่บอกว่าพอเป็นเราก็อยากจะกลับบ้านเลยยออจะกลับบ้านมันก็ได้ถอดเสื้อถอดผ้าอะไรที่มันใส่สบายสบายใช่ไหมอาบน้ำอาบท่ามันก็ดีขึ้นค่ะไอ้พวกนี้ถ้าเราทําตัวสบายสบายหรือ ไม่ได้ใส่เสื้ออะไรมันก็ะจะดีขึ้นเอง<ะ>อาบน้ำเนี่ยจะช่วยได้คแล้วทีนี้พอ,อทํายังไงคะถึงมาเจอตัวบอลนั์ยูคอเล่น YouTube มั่งเล่นอะไร เฟซบุ๊กก็มีอะไรไลน์ก็มีนะค็ะเล่นก็เจอตัวนี้ปั๊บก็ดูว่าแล้วเราเคยเคยได้ยินเหมือนกันตัวยูคอเนี่ยนะเคยได้ยินชื่อแต่ว่าคือมันเหมือนลักษณะว่าเป็นอาหารเสริมที่มันมีเกรดหน่อยค่ะซึ่งเราก็คิดว่าเออมันน่าจะช่วยเราได้บ้างเนาะค่ะเขาถ้าดูเกรดดูดูดีอ่ะค่ะคือมันมีชื่ออยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วไง ครั้งแรกพอสั่งมาลองทานกี่กระปุกก่อนเนี่ยสามเนี่ยมันลดราคาเยอะนี่ต้วลืมมันก็แพงใช่ไหมสองมันก็แพงเอาสามเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วสามเดือนไปเลยอะไรประมาณนั้นแล้วพอลองทานไปกี่กระปุกคะถึงรู้ว่าอาการฉันมันดีขึ้นกินเม็ดแรกเลยนะก่อนนอนก็าบอก่กินวันละเม็ดใช่ไหมใช่ค่ะก่อนนอนวันละเม็ดกินเม็ดแรกอ่ะก็นอนหลับแล้วกินไปก็หลับก็ไอ้เรื่องนอนหลับอย่างที่เรามีปัญหานะ่ยพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมันมีสเลดสีเข้มออกมาเลยสีเหลืองเข้มออกมาแล้วก็อุ้ยมันน่าจะใช้ได้เลยค่ะ ก็กินมาเรื่อยๆนะคือเรื่องนี้ค่ะพอค่ะคนที่ทานถ้าไปช่วงแรกๆบางคนจะมีขับเสมหะเสลตออกมาเยอะมากแล้วแล้วจะเกิดอาการกลัวว่าเป็นหนักกว่าเดิมหรือเปล่าแต่จริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะคะว่าไม่ใช่นะคะคือร่างกายนะคกำลังปรับตัวกําลังขับขับสิ่งไม่ดีออกมาจากร่างกายนะคะแต่ว่าตอนนั้นพออก็คือรับรู้ได้เลยรับรู้ได้แบบนี้ว่าเอ้ยมันต้องมีอะไรพิเศษว่าถึงได้ขับสิ่งของเสียการขับของเสียออกมาเนี่ย มันต้องมีอะไรเปกระตุ้นไม่ใช่อยู่ข้างในไม่มีอะไรเปกระตุ้นมันไม่ออกมาหรอกเราก็เลยมั่นใจขึ้นมั่นใจขึ้นก็เลยกินไปกินไปกินไปเออมันก็เหมือนลืมไปเลยว่าเราหายใจไม่อิ่มนะเว้ยอะไรประมาณนั้นก็ลืมแต่ว่าพอมีบางครั้งที่มันก็มาเหมือนกันไม่ใช่ไม่มาไม่ใช่ว่าปรับมันจะเป็นยาวิเศษยาเทวดาอะไรมันคงเป็นไไม่ได้ แต่มันต้องใช้เวลาเราก็ต้องรู้เรื่องนี้เราเรียนรู้ได้เพราะรับรู้ได้เออมันต้องใช้เวลาหน่อยอันนี้ก็กินมาต่อนเนื่องพอหมด3ากระปุกก่อนหมด10เม็ดแล้วก็เอาละไว้สั่งตัดสินใจสั่ง,ส,งสั่งไปชุดหนึ่งสามสามกระปุกเนี่ยค่ะเอาอย่างนี้ดีวกว่าอยากจะให้ผอนะคะช่วยฝากเกี่ยวกับคนที่เขายังลังเลอยู่นะคะที่จะทานอาหารเสริมแล้วก็มีอาการหายใจติดขัดหายใจไม่เต็มอิม่มอยากให้ผอ,อช่วยฝากให้เขามาทานตัวบาลานซ์ยูคอร์นนะคะมันมันมันเป็นความรู้สึกของผมเองนะค่ะ ฝากจะให้ใครไปทานเนี่ยมันคงฝากไปได้ใช่ไหมแต่ว่าผมเอาตัวผมเองเนี่ยเป็นเกณฑ<ะ>์ว่าผมทานแล้วมันรู้สึกดีขึ้น<ะ>นี่ไม่ใช่ทางนี้เขาจะมาเต้นหรือมาอะไรมามาบีให้ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่นะ,ะผมพูดด้วยจริงๆว่าเออมันดีขึ้นกินมาห้ากระปุกแล้วเข,ข้ากระปุกที่ห้าแยกกระปุกแล้วมันก็ไปไหนมันก็ลืมเรื่องหายใจไม่อิ่มไปเลยเราไม่กังวลแล้วไงว่าหายใจไม่อิ่มมันก็ไม่เป็นเน่ย<ะ>บางครั้งเรื่องเรื่องพวกนี้ถ้าเรากังวลอยู่เลยมันเป็นนะเฮ้ย ผจะเป็นนี่บอกว่าวะอะไรเงี้ยมันก็สามารถเป็นได้ท<ฆ>ีนี้เราก็ไม่กังวลเราก็ไม่เป็นเป็นก็บ้างไม่ใช่ว่าหายขาดไปเลย<ฆ>แต่ว่ามันก็อย่างที่บอกมันต้องใช้เวลา<ฆ>พอสมควร<ฆ>พอออค่ะแล้วเรื่องราคาพอคิดว่ามันแพงไหมคะกับกับผลลัพธ์ที่เราได้ช่วงแรกคิดว่ามันแพงนะก็เอาวะลองวะใช<ฆ>นะลองสักชุดหนึ่งก่อนส,<ฆ>สักสามกับปุกถ้ามันดีขึ้นมันไม่มีอะไรแพงหรอ เดี๋ยวมาถ้ามันดีตามตีดีตามที่ใจเราคิดอ่<ฮ>ะตามที่เราต้องการน่ะมันดีขึ้น,นเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรแพงอ <ฮะ S 2> ่ะมันทรมานมันมากกว่าแพงอีกอเราก็ยอมเสียสตางซึ่งเราก็พอมี <ฮะ S 2> ที่จะให้กับส่วนเนี้ย <ฮะ S 2> ก็เราก็สามารถหามาได้สั่งได้ <ฮะ S 2> เราก็ กินไปเรื่อยๆเป็นอาหารเสริมที่ที่มีคุณภาพก็สำหรับผมนะก็แนะนำอ่ะให้กินแต่ว่ามันมันมันอาจจะถูกกับผมไม่ถูกคนอื่นหรือเปล่าอันนั้นผมก็ไม่ทราบแต่ผมนะผมว่ามันดีเต็ม10คะแนนพอให้กี่คะแนนดีคะตอนนี้มันยังไม่ร้อยเปรซ็นต์นะเอาสัก 7จ็ดก่อนเจ็ดหรือแปดะได้เลยนะคะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าเกิดเต็มสิบเมื่อไรมาัมภาษา์อีกได้เลยนะอยากมาอยู่แล้วนะบ้านพออออสวยมากนะคะ่าเอาเตรียมอะไรมากินนักค้างก็ได้นะมีห้องให้ใครที่มาจังหวัดกาญจนบุรีนะต้องแวะมาหาพออนะบ้านพออคือมีทุกอย่างเตรียมพร้อมเสร็จสับพเลยนะคะก็วันนี้ขอบคุณพออมากเลยนะคะที่เปิดใจให้บรันยูคอได้ดูแลสุขภาพค่ะน้องชิวก็เลยเอาบรันยูคอนะคะมามอบให้พออนนะคะเพื่อดูแลสุข ภาพต่อไปนานๆเลยนะคะคสําหรับใครที่มีอาการหายใจไม่เต็มอิ่มนะคะหรือเป็นหอบหืดภูมิแพ้แล้วต้องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเองนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่าบรลานแบร์นะคะมีออยอมีฮารานะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนและจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าคนไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมที่เป็นรนแบนทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มได้เลยค่ะวันนี้นะคะชิวและผอนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะ